สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุกคนเนาะพี่น้องยัวเยียแหน่จักหน้อยเนาะมื้อนี้ทีมงานเฮามาเฮือนเนาะจัมโบเพิ่นพาเพิ่นละขึ้นมาบ้านเนาะเพิ่นก็เลยส่วนหมู่ครูลงไปหว่านแหเอาป่าในน้องเนาะเพราะว่าน้ำมันบกยัวแน่เนาะพี่น้องอยู่หลายคนซุเพิ่นโอ้ล่มกันเนาะเพราะว่าอันน้ำในน้องมันบกอะพี่น้องปลามันก็ตายเนาะเพิ่นก็เลยส่วนหมู่เพิ่นไปควงแหเอานะปลามันก็บ่ได้หลายดอกซุ่มๆแหลก็บ่ได้ปล่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีคนเผาเนาะปลาแบบบ่ได้เกลือหัวอาหารเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องคือเพิ่นเอาขึ้นมากินเนาะสแลสิมาทายให้เบิ่งว่าสิเพิ่นจะเฮ็ดเพียงกินโอ้โห
ย่อขึ้นทุกทุก
เสียงพี่น้อง อ้าวอ้าวเฮ็ดเพียงเห็นอ้าวพากันทาย
เอาเพีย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 จะแค้นเบิ่ง
ก็ไปไทยท่านหนามันเหรอวะ
อ้าวเอออ้าวอ้าว
อ่าแหละ
มาข้างพี่จอยมันอย่างแจ้งนะเอออ้าวเออ
เออเออแจ้งคือกันนะ
เดี๋ยวจะเปิดเบียร์นะ
อื
เอออ้าวทายเออ
ม
ปลาปลาคอ
โลละสิบพันบะ
ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
เขียนว่าโลละสามพันบ่บ่เขียนว่าโลละสามพันกีบ โลสามพันกีบ
เออกันว่าก็สิส่งเจ้าตัวใดคนแหละ
เออสามพันกีบ
จักโตมีตัวใหญ่อันนี้สุพรรณสีขั่วก่อยเนาะพี่น้อง
มีบ่หลายปานใดจอยตกเขียนลงเพจว่ามีอยู่สามสิบโลวันเนี่ย
อืมโลละแปดสิบวันนี่นี่
พี่น้อง พี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อทีมงานซุมแสลเว้าดังอยู่แล้ว
อืมอีพ่ออีแม่ปลาคอไม่ไม่ใหญ่เลย
อีบอยแม่ปลาคอไอ้สัตว์จอย
บ่จิกเรื่องคนจับแหละตัวนั้น
โอ้ยจับไปจับปลาคออยู่อยู่อะไรนะ
ตัวใหญ่สองตัว จอย
โอ้ยน่ะ
จับขึ้นมาเบิ่งดู
เออก็มีตะเล่าแล้ว
แม่
จับกับไปน้ำขาวบ่
จับหัวขึ้นมาเบิ่งดู
ไปไปส่งนะช่วยช่วยอย่ากินนะช่วยออกไปลืมเอานะ
สองตัวพี่น้องตัวใหญ่แห้ง
ขี่รถซาเล้งไปข้างในลืมนะ
อันนี้คือตัวแม่เด้อ
ตัวแม่มึงจับตัว
ว้าวว้าว
ตื่น
ตัวแม่อันนี้นะตัวแม่อันนี้นะนี่จับมือเดียวกันยังได้นี่เห็นบ่นี่
เบิ่งตามันดู ตาบอดๆเด้อพี่น้องตาโปๆนะ
เออ จับมือเดียวกันยังได้นี่นี่นี่
แต่ผู้สื่อแข็งมาน่ะ
เฮ้ยคือโบเนาะ
เออนี่เอาเบิ่งดูเอาหัวมากันนี่
บอกผู้สื่อแข็งมาน่ะ
เอออันนี้
นี่บ่แข็งน่ะ
อันนี้นะแม่มันอันนี้นะ
อันนี้แม่มัน
อันนี้แม่มันบ่
เออเบิ่งเด้อสิเอาพอมันขึ้นมานี่
ปะคอตะโปว้าโก
เบิ่งเด้อสิเอาพอมันขึ้นมานี่
บอดีจอยแม่วะ
เบิ่งพอมัน
แสดงว่าปะโคจับตัวน้อยใช่เมื่อกี้แม่นบ่
อืม บ่
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่สุดแล้ว
ตัวนั่นแล้ว
ตัวนั้นแล้วแล้ววะ
ตัวใหญ่สุดแล้ว
โอ้ยพอ
แม่
ล่ม
พอพอหายพอ
พอหายพอหาย
โอ้ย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 โยโยโย
แม่เอาคืนไม่ได้ก็บ่เอาคืนแม่
โยโยโย
ในหูมันมาหน่อยเดี๋ยวบ่
มาสิไปฮะ
หืม
ในหูมันมาหน่อยธรรมดาทายหูมันจะใหญ่เดี๋ยววะ
เป็นยังไง นี่หูแล้วยังมัวใหญ่
นี่อันนี้คือพอ
เฮ้ย พอแล้วแม่บ่ขึ้นมากะยา
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอกูเบิ่งแล้วพอเห็นแล้ว
เออ
อ่ะพอแล้ว
นี่แหละเบิ่งซะตัวนั่นแหละ
นี่พอมันนะอัน
เออ
พอมัน
นี้นะ อันนี้นะพอมัน
พอมัน
แต่แม่เป็นตะเภาท่าเกลือเนาะ
แต่ว่าสิมันใหญ่สำคัญแท้เนาะ
ก็จะมันใหญ่จำกันแต่นอกจะดังมา จอยป้าจะมันใหญ่สำกันนะ
สามสิบ เส้นบ่จัก
แม่บีมแตกขีมเนาะ
พี่สิคม
เอาลงเอาลงมาเนี่ย
อ่ะ
ครั้ง
เดี๋ยวใหญ่กูป้าคอบอกโคอีกเยอะ
น้ำข้าวปุ้น
อันนี้นะลูกมันอันนี้นะเสียอะไร
สุพรรณสิก้อยเนาะพี่น้องเนี่ยปลานิ่น ชุดใหญ่ซ้ำนี่ละปลานิ่น <laughs> เนาะมันเลย
เบิ่งเด้อ เมื่อคืนนี่มันใส่ก็เอาสามแสนมันดีก็หา
วันนี้แค่
ปลานิ่นแขะ
แสน อีบุแสน
เรียกแบบธรรมศาสตร์เด้พี่น้อง
ตั้งสอง
เฮาบ่ได้เกลือหัวอาหารเนาะมันก็เลยซ้ำนี่
ตั้งสองเลย
หลังจากสุพรรณคั่วแล้วสุพรรณก็มาเอือบเนาะพี่น้อง ที่จะบอกกะคัน
สีมือ เกลือบ่นี่
เกลือเนาะไอ้เพิ่น สินส่วนหัวมันห้าสิบปีกเนาะพี่น้องส่วนเนื้อมันนี่จัมโบ้ซอย
เหมาะถึงจะได้อู้แมวกันนะ
<laughs> ทาใส่เกลือ
เอาหน้าก็ได้
อืม
พี่มีใส่กระได้กระโดดแทบลูกไต่กระทามหาเหรอเนาะ เสียพี่ปุ่นไม่บ่
เรียกผิดคน
คนน่ะมันบ่หลายกัน
เรียกใบใส่นี่
พอเลยไปใส่ไปกระโดดนะเพราะมันหอมปากหอมคอเลยเออ บ่บ่ออกมาเห็ดให้มันแล้วลูก
ความหอนพี่น้องเบิ่งเฮือ
เพื่อแต่เพื่อแตน
คนเล่
คนเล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  กระแดกน้อยเนาะ
ยังโบอาบน้ำหอม เรียบร้อยจังเลย
ยังเป็นนัว ชวดละ
จะไปได้ตังค์จ้ะ
ยางเวียหลุดกันนี่
เกือบแล้วแล้วกับปีกเนาะพี่น้องนี่ อันนี้คือหัวของมันเนาะ
น้ำสอดน้ำสอดเกลือก็มี
นะ
คือเนาะ
ปีก นี่พี่น้องไผ่เฮาก็แห้งได้ใจนะ เกือบโดย
แห้งจะสิใหม่
เกือบโดยสักคู่บัวไข่หรือว่าซะจอยเนาะปีกก็โดยสักคู่บัวไข่หรือว่าสักคู่หรือว่าซะจอย
อืม ให้ใหม่ไปแล้วให้ใหม่ไปแล้วพี่น้องให้ใหม่ไปแล้ว
เฮากับพริกดูๆพริกดูๆนี่ไผ่มันแห้งเนาะต้องพริกดูๆเนี่ย
แป้งแห้งไปนี่แล้วไม่เห็นแสบ
ทันใจนะจอย พี่แม่ตัวใหญ่ๆทั้งกลาง เออนั่นแหละ
น้ำแข็งน่ะ กันเริ่มตกก่อนนี้เนาะ คือเป็นอันนั้นลดมาน่ะ ฮะ
นี่เนาะพี่น้อง
มันเป็นได้
ให้เบิ่งใกล้ๆ
เอา
หันมาทางนี้พี่น้องก่อยละ ปลา จะใส่ผักหอม
เต็มถ้วย
ใส่ลายแบบเอ็นแต่ผักหอมเลย
ไม่ใช่เจียวอ่ะ
นี่เนาะพี่น้อง
พักกินกับบ่มีแล้วว่ะ
ผมนี่ไปหาอยู่ก่อน
ลืมไปใบมงยี่ผ่านธรรมดาใบมงยี่ผ่านครับ
นี่เป็นข้าวต้มข้าวมันยาป้องเนาะเพิ่นห่อมันต้มแล้วข้าวต้มใจขวายเด้อข้าวต้มนะ อันนี้เป็นขัวขี้ย่างสิเฮ็ดแจ่วนะพี่น้องขัวขี้ปลา ให้มันบกๆกันนะ อัดขึ้นโต๊ะเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมีทั้งปีก ก้อย
พักยังบ่จอยได้หาพักมาแล้วเนี่ย
มาเด้อพี่น้องอันนี้เป็นแจ่วขี้ปลาเนาะ
อืม
อันนี้เป็นปีก ปีกก็สิดำๆจังน้อยไผ่แห้ง
โอ้
<laughs> เนาะเจ้านาง
แม่น เออไม่ใช่สายงานอะไรกันมา
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
สิตายแล้วยังไม่ได้หนักแห้งหนักท้อง
ผักเก็บเฮามีบ่หลายเนาะพี่น้อง ยามแล้งมันมีบ่หลายผัก
เอาพักพวกมา
กินซัมมี่
กะมันบ่ทันเศร้าหา
อืมสะจอยห้องเพลงได้
เอาเพลงผู้บ่าวเข้า
โอ้คนละเลเวล
ท้อง
ลุยจอยลุย
มันบ่คือนั่นวะ
คือยัง
มันบ่สมบอกวะ
ไม่สม
แบบนี้บ่ค่อย
มันบ่คือของขันเนาะ
แบบนี้
เออทำไปดิอันนี้
คือขัดอยู่
ขันบอแข
บ่คือตัวเห็ด
เดี๋ยวเบี้ยวกันแล้วขัดมังนาวก่ะ
บ่แม่นซะนางว่าเห็นบ่มันบ่
เงามันมันแดง
มันคือเป็นอันยักษ์เลี้ยวๆว่ะ
อยากขัดมังนาว
มันแดง
อยากขัดมังนาวจำแก้วเดี๋ยว
เขาขันบอแขนมาจ้ะ
แซ่บคือเก่า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แบบเดียวกันแล้ว แต่นี่มันใส่เครื่องปรุงไม่ใช่
มันเป็นซะนาง
ฮะ
บ่แซ่บบ่ แข็งคอกินบ่ได้เว้ยนี่ ร่าง กินบ่ได้บ่
มากันหยอกกันแล้ววันนี้ หอนแห้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวจอย
เหือหน่อยยังแซ่อยู่แต่จะได้สันยัง
ครับสี่วันเกาะยังร้ายเนี่ย
ปิ่งป่าทางนะ
เป็นของผม
มุมนี้มุมนี้
เป็นมา
กินกิน
ลดความอ้วนบ่
กินน้ำลังนะต่อแล้ว
เบิ่งก่อนนะหกสิบห้าโลก็ยังบ่ลดเลย
คอยต่อแล้ว
ว่าแปดสิบปลายมึง
หกสิบห้าโลตื่นว่าตื่น
เจ้าเด็ดซะนะ
หาขึ้นมา
อืม
อะไร
สี่สิบเอ็ดข่อยนะสนาง
เอาบ่สิแบ่งเลย
เอามา
หาหาเป็นจริง
ก่อย
นักน้ำพุ่ง
ปี
เอาแบบนุ่มน้ำพุ่งให้พุ่งน้ำนุ่มนะ อืม
ยังบอกว่าทั้งนั้นไอ้บ่
ซุ่มปยาจะไปกินอยู่กี่ไผ่เนาะ
ไงเนี่ยเรื่องโบได้เลย
กินรสนา
อังเฮ็ดหน้าน่ะกายตลอดนะบ่ได้แว่นะ งานกายตลอดเอิ้นใส่ซื่อๆโบเอ้ยว่ะปีนี้สิเอิ้นสิบ่ได้ดอกโบบ่อยู่
กันด้วยจอย ก็คืออยู่อยู่จอย
นะ
เฮ็ดป่า แหนจอยแฮด
แถว
สี่ก็มี
แถวเหรอ
ทีมงานเฮามีเรื่องไหนกินบ่แซ่บ
มีกันแล้วกินแสบกู กินแล้วก็แสบ
ยุบคำใหญ่ๆด้วย
หืม
ยุบคำใหญ่ๆด้วย
ยุคคำใหญ่เลยว่า
ก็สิหายว่าบ่
ก็เอิ้นอยู่กันนะ
บอกพ่อมันเลยใจแล้วนะ
เออมันบ่มาบ้านบ่
ครับผม
เดือนนั้นเด้ เดือนอยู่เด้ อยู่บ้านนี่
เออมาเฮ็ดเฮือนกับเพดานบ่
ผมก็เห็น
ยอด
สีมือ
สนะ
บาโบคนโกะ
เป็นแน่เลย
แต่
แสบก็นั่งกินบ่ลงเท่านั้นมันแล้ว
แซ่บบ่นะ แซ่บ
โอ้แหละ
ฮะ
ไข่
ไข่
ไข่อะไข่ปลา
ไข่ปลานิ่น
ไข่ข่อย
ไข่ขอยอะเพิ่นว่า
ไข่ของข่อย
ใส่ปลาเค็งพี่น้อง
มักอีกแล้ว เห็นป่ะ มักอีกแล้วไข่ปากอ่ะ นี่เนี่ยมักเนาะ ไม่ใช่กระดูกแล้วมันมัก
แซ่บในกว่าจอย
มักทุกไข่ยกเว้นไข่แลน ไข่งูบ่เอา
มันมันนะใครโง่นะจอย
อืม
เขาเพียงก็เป็นนี่วะ
น้องเบิ่งสภาพนะหอนแห้งเนาะ เอฟ ซี หลายคนกับบ่ค่อยเห็นสแลกินข้าวนำทีมงานเนาะสแลเป็นมือกล้องเนาะพี่น้อง แต่ละคนกับพากันกินสแลก็กินนำอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็กินข้าวสามัคคีคือเก่าแหละเนาะพี่น้องแต่ละเทื่อก็กินแต่กับทีมงานเฮาเนาะกินนำกันหลายๆคนเนาะมันจังแซ่บซุ่มแซวเนาะน้อยหนึงก็ ซุ่มแซวกันเล็กน้อยแบ่งกันกินเนาะพี่น้องมันจังแซ่บ มื้อนี้จัมโบ้กับโมเพิ่นก็ไปเอาปลานี่น้องเนาะพี่น้องน้องมันบกเนาะอากาศมันร้อนแฮงมันตายเนาะเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาเฮ็ดกินซะเนาะปลาก็บ่หลายดอกพี่น้องเลย เอาขึ้นมาไว้ปิ้งกินก้อยกินกับหมูนี่เนาะพี่น้อง ร้อนแห้งอากาศอยู่ลาวนะพี่น้อง ตอนนั้นคอนสิแจ้งนะฝนตกน้อยหนึ่งพี่น้องพ่อดินฮอดบ่ซุ่มซะ <laughs> หมู่ว่าฟังไทยตกหรือบ่เนาะพี่น้องคอมเมนต์บอกได้เด้อ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลนสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสิขอตัวไปหาอาบน้ำอีกก่อนร้อนแห้งเนาะตอนสิเปิดคลิปก็อาบน้ำเฮาก็แล้วมาวันนี้ร้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดี